กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน ที่เคารพอย่างสูงค่ะ ชื่อสิริรัตน์ธนพรไพศาล ชื่อทางธรรมผ่องพิมพ์พุทธ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมตั้งแต่ปี 2556 ได้พบอาจารย์ครั้งแรกในปี 2554 ในค่ายสุขภาพ แค่ครั้งนั้นนะคะ ก็มีความรู้สึกว่านี่แหละคืออาจารย์เรา นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา พยายามแสวงหาครูบาอาจารย์ทางธรรมอยู่นะคะ แต่ก็ไม่พบนะคะ จนมาพบท่านอาจารย์ หลังจากนั้นก็เพียรปฏิบัติธรรมนะคะ ลดกิเลส ลดอัตตาตัวตนของตัวเอง ซึ่งมีมากนะคะ เพราะว่าเป็นทันตแพทย์ค่ะ ทุกอย่างได้ดังใจ ก็จะเอานู่นเอานี่ตามใจอยากนะคะ ความหวังต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ตัวเองต้องทุกข์ เมื่อทุกข์เสร็จ เมื่อหวังมากก็ทุกข์มาก ไม่หวังก็ไม่ทุกข์ นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ความหวัง ก็คือเราจะหมดหวัง หมดอยาก หมดทุกข์ ผาสุกยั่งยืน อยู่ในค่ายสุขภาพของเรากับหมู่มิตรดีสหายดีในค่าย เพราะเราได้ค่อยๆลดละเลิก และล้างกิเลสของเราไปทีเป็นลำดับลำดับ นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เรื่องที่ไม่สบายอกสบายใจต่างๆก็ ค่อนข้างจะ ผ่อนเบาลงเรื่อยๆนะคะ จนเดี๋ยวนี้แทบจะไม่เหลือทุกอะไรแล้ว เพราะเรามีวิธีคิดวิธีทำให้เราไร้ทุกข์ได้ตลอดเวลา เดี๋ยวนี้จึงเป็นคนหมดหวัง หมดอยาก หมดทุกข์ ผาสุกยั่งยืน ขอบพระคุณค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดิฉันจารินีกวีวิวิชัย หรือเอทานร่มธรรม สำหรับสภาวธรรมที่ได้จากอาจารย์หมอเขียวนะคะ ก็นับว่าท่านได้ให้แสงสว่างในชีวิตนะคะทำให้หลายปีที่ผ่านมานะคะ ที่เข้ามาเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเนี่ย มีความรู้สึกว่าจิตใจเยือกเย็นขึ้น มีความผาสุกยิ่งขึ้นนะคะ เราได้มีโอกาสทำความดีในหลายๆรูปแบบ มีความหลากหลายในการที่จะทำประโยชน์กับสาธารณชนนะคะ ซึ่งในชีวิตปกติในอดีตที่ผ่านมา เราหาโอกาสแบบนี้ไม่ได้เลยทีเดียว เมื่อได้มีโอกาสฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ในวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตที่ถูกตรงนะคะ เมื่อได้ร่วมทำกิจกรรมการงานบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลต่างๆแล้ว ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็จิตวิญญาณก็ดีขึ้นมาก ถ้าเปรียบเทียบกับในอดีตนะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นสักกายะตัวใหญ่ของเรานะคะ ซึ่งก็รู้ได้นะคะ เรื่องของอัตตามานะ ความยึดดีถือดีของเรา แล้วก็ความไม่ค่อยที่จะยอมคนนะคะ ประกอบกับมีความเชื่อมั่นในตนเอง มันก็เกิดจากการสั่งสมจากชีวิตการทำงานในช่วงหลายสิบปีนะคะ เรียกว่าจนทำให้เป็นสิ่งที่เป็นตัวเราในทุกวันนี้ ซึ่งก็ทราบดีอยู่นะคะว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเลย ซึ่งเราจะต้องเร่งที่จะต้องล้างต้องแก้ไข เพราะสิ่งต่างๆที่สะสมมาในอดีตแม้ในปัจจุบันก็ตามทีก็ยังมีความต่อเนื่องในสิ่งที่เป็นความเคยชินของกิเลสมารที่เข้าสวมวิญญาณของเรานะคะ แล้วก็ทำให้ก่อให้เกิดวิบากร้ายในตัวเราตามลำดับลำดับมา ซึ่งในหลายครั้งเราก็สามารถที่จะจับได้ในทุกตัวนั้น ในกิเลสตัวนั้นที่มาบงการกับเรา หลายครั้งเราก็อาจจะตามกิเลสไม่ทันนะคะ แต่ก็มุ่งพยายามที่จะฝึกฝนแล้วก็แก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้ลดลงลดลงตามลำดับ แม้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่จะแก้ไขสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นชั่วร้ายของตัวเองให้ลดลงลดลงตามลำดับค่ะ สาธุค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ ชื่อนวลนภายุคันธพรพงษ์ชื่อทางธรรมว่าเย็นน้อมพุทธ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม สิ่งที่เราปฏิบัติมาตั้งนานนานแล้ว จนถึงทุกวันนี้เนี่ย จริงๆแล้วเรายังมีตัวยึดตัวอยากตัวยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ในเรื่องของความดี แต่พอมาเมื่อวานหรือในวันนี้ก็ตามนะคะ ที่พออาจารย์พูดถึงเรื่องของความอยากนี่แหละ ก็คือเรายังอยากยึดติดในสิ่งที่ดี เราได้โดยเฉพาะเนี่ยเราได้บำเพ็ญเรา มีกุศลที่เบิกได้ทุกวันทุกวัน พอวันที่เราทำเรื่องความดีไม่ได้ เราก็จะโศกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสซึ่งเป็น สาเหตุแห่งทุกข์ที่บางครั้งเนี่ยเราจะโดนกิเลสลากไปว่าไม่ไหวแล้วเราทนไม่ไหวแล้วเราก็จะไป แต่พอมาฟังอย่างนี้เนี่ยมันเบาโล่งไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์ หรือแม้กระทั่งบุคคล รอบข้างที่มีกระทบในผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ล้วนแล้วจะทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกซึ่งเป็นตัณหา ถ้าเรากำจัดได้ในเรื่องของความอยากนี่แหละค่ะเป็นต้นเหตุสำคัญสำคัญมากๆเลยเพราะว่า ถ้าเราหมดอยากเราก็จะตัดไปถึงได้การล้างไปถึงเรื่องของอวิชชาด้วยซึ่งเป็นต้นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทที่จะทำให้หมดภพหมดชาติไปชาติก็คือชาติของกิเลสนั่นแหละซึ่งจะต่อไปในถึงการที่เราจะทำปัจจุบันทุกวันนี้ให้ดีที่สุดตามหลัก พระ ไตรลักษณ์ซึ่งทุกอย่างไม่ได้มีคงทนถาวรฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะหมดอยากในวันนี้เราจะมีความอยากในวันใหม่ก็จะต้องอ่านอาการของกิเลสไปทุกๆวัน อดีตเราก็ไม่ต้องไป คิดถึงอนาคตเราไม่ต้องคาดหวัง ฉะนั้นก็ จะ ทำในทุกวันนี้ให้ดีที่สุดเผื่อว่าเราจะมีโลกหน้าที่เป็นโลกแห่งโลกุตระ เพื่อสู่นิพพานในไม่ช้า ก็จะเพื่อเป็นแรงเหนี่ยวนำที่ เป็นในทางบวกนะคะซึ่งจะไม่ทราบว่าจะมีแรงอุเบกขาหรือไม่แต่ก็ จะขอช่วยงานอาจารย์หมอเขียวและพ่อท่านไปอย่างใจเบิกบานและผาสุกขอบพระคุณค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น